สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสถานีพ่อบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม จะมาขออนุญาตตอบคำถามสำหรับบางคำถามที่ ถามมาในคลิปนะครับว่า เอาปุ๋ยครับ ตักปุ๋ยจากคอกวัวครับ เปียกๆเลยนะฮะไปใส่ต้นไม้ก็ ก็ใส่ปกติครับเสร็จแล้วเนี่ย อาการที่เกิดกับต้นไม้ก็คือชอบจะ มีอาการ ใบเหลืองนะครับใบเหลืองแล้วก็ใบร่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ชอบให้มีพวก แมลงเยอะมดเยอะอะไรเงี้ยครับก็เลยถามว่า เอ๊ะ เกิดจากอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆก็ก็ได้คุยกันมาค่อนข้างได้สอบถามมารายละเอียดก็ค่อนข้างพอสมควรแล้วนะถึงได้ทราบนะครับว่า ใช้ปุ๋ยคอกจากคอกวัวหลังบ้านตัวเองนะครับ ก็ผมขออนุญาต อธิบายกว้างๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับผมคิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการใช้ปุ๋ยคอกที่เป็นปุ๋ยสด ไปใส่ต้นไม้โดยไม่ผ่านการหมักนั่นเองนะครับสาเหตุคืออย่างนี้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกขี้ไก่ขี้วัวขี้หมูขี้ค้างคาวอะไรพวกนี้ก็ตามแต่นะครับหรือว่าพวกปุ๋ยคอกมูลสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะครับมันก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปใช่ไหมครับ คราวนี้ สำหรับปุ๋ยคอกเนี่ยที่ ยังสดๆอยู่นะครับพอเราเอาไปใส่ต้นไม้เนี่ย มันจะมีคือมันต้องใช้เวลาในการย่อยสลายครับ กว่าที่พืชจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับก็คือมันจะต้องมีการย่อยสลายตัวมูลนั้นซะก่อนนะฮะซึ่งไอ้ตรงระหว่างการย่อยสลายมูลสัตว์เองครับ ไอ้ตัวจุลินทรีย์ในดินเนี่ยมันไปดึงพวกไนโตรเจนจากพืชนะครับมาช่วยในการย่อยสลายปุ๋ยคอกนะครับ นี่แหละครับสาเหตุครับที่ทำให้พืชเนี่ยขาดไนโตรเจนซึ่ง อาการของพืชที่ขาดไนโตรเจนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการเกิดการใบเหลืองนั่นเองนะครับ แล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือพวกจุลินทรีย์ในมูลสัตว์เนี่ยครับมันก็อาจจะไป ทำลายรากพืชด้วยนะครับอาจจะเป็นพืชแบบรากเน่าหรืออาจจะตายได้นะครับที่แน่ก็มีกลิ่นแน่นอนครับมีแมลงรบกวนอะไรพวกนี้ครับสรุปง่ายๆนะครับสาเหตุที่บางทีเราใส่ปุ๋ยปุ๋ยสดเนี่ยนะครับปุ๋ยมูลสัตว์ สดๆเนี่ยไม่ผ่านการตากแห้งหรือหมักก่อนเนี่ยนะครับก็มีโอกาสเสี่ยงครับที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับต้นไม้คืออาการรากเน่าหรือว่า ใบเหลืองได้นะครับสาเหตุก็คือจากการที่ จุลินทรีย์เนี่ยดึงไนโตรเจนจากพืชนะครับไปช่วยในการย่อยสลายปุ๋ยนั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับจะใช้ปุ๋ยก็แนะนำเป็นเอามาหมักซะก่อนนะฮะหมักกับดินคลุกเคล้ากับดินหรือว่าจะเป็น อ่าเป็นปุ๋ยตากแห้งซะก่อนก็ได้นะครับให้มันแห้งๆนะค่อยเอามาใส่นะครับก็ ช่วยฆ่าเชื้อด้วยพวก พวกราพวกอะไรเนี้ยก็ก็ก็จะน่าถูกแดดก็จะน่าจะตายไปบ้างบางส่วนนะครับ แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องกลิ่นอะไรด้วยนะครับที่ไม่พึงประสงค์เรื่องแมลงด้วยนะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับสำหรับสถานีพ่อบ้านในคลิปนี้นะครับ ท่านใดมีคำถามอะไรก็จริงๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถามไม่ได้นะ ถ้าผมสามารถตอบได้ หรือสามารถไปสอบถามมาได้หรือหาข้อมูลมา ตอบให้ได้ก็จะหาให้ได้นะก็จะเอามาทำเป็นคลิปให้เป็นคำตอบให้ ทุกคนได้ดูกันนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดถามแล้วอาจจะช้าหน่อย หรือยังไม่ได้คำตอบก็ขอให้เข้าใจว่าผมก็อาจจะยังไม่มีคำตอบแล้วก็ต้องขออภัยด้วยในณที่นี้นะครับ ครับผมสำหรับสำหรับคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีนะครับ